สวัสดีครับวันนี้ครูจะมารีวิว สีครับ
ครับ อ่ะเปิดให้ดูหน่อยครับ ว้าว ใหญ่มากๆเลย
เอ๊ะมันหายไปไหนครับ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันครับ มีสีอะไรบ้างครับเนี่ย เราต้องหมุนข้างนี้หรือเปล่า โอเค
เอ๊ะสี
อันนี้คือสีอะไรครับเนี่ย มันเขาคือเขาเรียกว่าสีอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว แล้วพี่จะรีวิวยังไงล่ะพี่ สีเมจิก
สีไม่สี
โอเค แล้วก็มีสีอะไรอีกครับ
สีไม้
ครับ
สีเทียน
โอเค อันนี้สีอะไรครับเนี่ย
สีน้ำ
สีน้ำ มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ไม้ลบ
ยางลบ
ยางลบ
ครับ นี่คืออะไรครับ
อืม
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
กาวหรือเปล่า
กาว
ไหนยกมาให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ มันเป็นยังไงครับ ไหนดูสิครับ เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ โอ้ อ๋อตั้งอย่างนี้ กาว โอเค แล้วก็มีอะไรอีกครับ
กบเราที่สอ
กบเหลาดินสอ เอาไว้เหลาเหลาสีอะไร
เขาสีไม้
อ๋อ ไว้เหลาสีไม้ พี่ปูเหลาเป็นไหมครับ
เราเป็นครับ
ไหนลองเหลาให้ดูหน่อยครับ โอเค อันนี้คือสีอะไรครับเนี่ยที่พี่ภูจะเหลานะครับ
สีแดง
โอเค สีแดง อ๋อ เยี่ยมมากๆเลย <laughs> แหลมแล้วเหรอครับ
แดงแล้วครับ
ไหนโชว์หน่อยครับ <laughs> ยิ้มหน่อยสิครับคนรีวิวอะครับ อ๋อ
โอ้โห สีเมจิก โอ้โห เยอะมากๆเลย พี่ภูชอบไหมครับ
ชอบครับ
อ๋อ พี่ภูจะระบายสีตอนนี้ไหม
ระบายสีตอนนี้
ไหนลองเอามาดูสิครับ จะระบายตัวอะไรครับ
ตัวตัว
อ่ะให้พี่ภูเลือกเองจะระบายตัวอะไร
ตัว
เอากบไหม
ตัวกบกบทาหน้าเต็มหมดแล้ว
เหรอคะแล้วจะระบายอะไรคะ
ไม่รู้ครับ ระบายครับระบาย
แล้วพี่ภูจะระบายอะไรล่ะ เต็มหมดแล้วเหรอ พี่ภูระบายหมดแล้วเหรอครับ
ระบายหมดแล้ว
โอ้ ระบายหมดทุกหน้าแล้ว อะไรครับ ดูอะไรครับ
มันคือหุ่น
ใครวาดครับ
น้องครูครับ
อ๋อ น้องภูวาดหุ่นไว้เหรอครับ
อืม
โอเค รีวิวจบหรือยังครับเนี่ย
จบแล้วครับ
จบแล้วเหรอครับ รีวิวให้เพื่อนๆดูแค่นี้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค อ่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้